ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระยอดขุนพลกุวัดไก่มาให้ชมกันองค์หนึ่ง คือองค์นี้ก็เป็นพระของ เอฟ ซี อยู่ในกลุ่ม พิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณ พระเหรียญส่งมาให้ผมพิสูจน์ ส่งมาให้ผมไปให้ฟังว่า พระแบบนี้คือพระอะไรเป็นพระเก่าทันยุคจริงหรือไม่ ซึ่งอยากบอกแบบนี้ครับ สำหรับผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ย องค์นี้ให้ผลที่ชัดเจน แล้วก็มองเห็นชัดๆเลยครับว่าการที่เป็นพระเนื้อชินในตำนานที่เราพูดถึงกันนะครับ วันนี้เปอร์เซ็นต์ดีบุกตรวจพบระดับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันให้ความชัดเจน มันให้ผลที่ต้องบอกว่าหาคำโต้แย้งได้ลำบากเลยครับ การที่เรามีพระหล่อโบราณแบบนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอธิบายกันไปว่าแบบนี้เป็นชินเงินเป็นชินตะกั่วบ้างอะไรบ้าง แต่ความชัดเจนมันมีให้เราเห็นได้วันนี้การตรวจพิสูจน์เนี่ยครับ ให้ผลของดีบุก แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยมันก็หาข้อโต้แย้งได้ลำบากแล้วครับ แล้วยิ่งการมาพบเรื่องของอิริเดียม ศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่ง มีโครเมียม ศูนย์จุดหนึ่งสามเก้า คือมีโลหะอย่างอื่นปนมาแบบนี้ ที่ผมมองว่าแบบนี้จะเป็น เรื่องของ โลหะที่อยู่ในกลุ่มของธาตุกายสิทธิ์ที่คนโบราณนะครับ เขาเสาะหามาใช้ในการหล่อพระแบบโบราณแบบนี้ครับ คือที่น่าพิศวงคือว่า ทำไมเราไม่เห็นโลหะกลุ่มนี้ในพระยุคใหม่อะครับ แต่พระหล่อโบราณยุคเก่าๆยุคที่คุยกันระดับ หกร้อยเจ็ดร้อย ปีอะครับ ทำไมเราสแกนพบทำไมเราเห็นเนื้อโลหะเปอร์เซ็นต์แบบนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ไปติดตามเรื่องของผลสแกนเนื้อโลหะอย่างละเอียด แล้วก็ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันครับว่าพระที่มีความชัดเจนในเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยครับ มันมีรายละเอียดเป็นยังไง ซึ่งผมมองว่าวันนี้ครับเรื่องการพิสูจน์นี่มันชัดเจน การที่เราจะบูชาเล่นหากันวันนี้ถ้าองค์ประกอบความเก่ามันครบแบบนี้ครับ มันก็ค่อนข้างชัดว่าเป็นพระเก่าทันยุคจริงๆเพราะไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่พระยุคใหม่จะสามารถทำพระที่มีองค์ประกอบของโลหะแบบนี้ในขณะเดียวกันเรื่องของต้นทุนนี่ไม่ต้องพูดกันเลยครับ ถึงจะมีเงินถึงจะมีสตางค์เนี่ยครับแต่การจะหาโลหะแบบนี้มาใช้สร้างพระ ให้ได้แบบนี้ครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องที่ใครก็จะทำได้ครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพระยอดขุนพลวัดไก่เนื้อชินเงินองค์นี้ครับ พอเราขยายมาดูเนี่ยโอ้โหเรื่องของความเหี่ยวย่นเนี่ยไม่ต้องพูดกันเลยครับ คือความชัดเจนแบบนี้ การผุกร่อนแบบนี้ พระระดับ หกร้อยเจ็ดร้อย ปีอะครับจะมาชี้ตำหนิจุดตายกันวันนี้มันมันไม่สมเหตุสมผลแล้วครับมันต้องได้เห็นแบบนี้ มันต้องมีความชัดเจนที่ผิวพระแบบนี้ การผุกร่อน ร่องรอยความเหี่ยวย่นนี่มัน โอ้โหเหมือนกับก้อนหินก้อนลูกรังที่ผมเคยเอามาทำคลิปให้ดูครับ มันต้องสวยงามชัดเจนแบบนี้ คาบกุคาบไขเนี่ยครับองค์นี้เป็นพระที่ล้างผ่านกาลเวลามา แต่เราจะเห็นไหมครับ เห็นเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิว คือการฝังของเขาเนี่ยลักษณะเหมือนเราส่องดู พระเนื้อดินเลยครับ การที่ตัวเนื้อชิน ครับเขามีการหดตัว มีการเซตตัวที่มันไม่เท่ากับ ตัวเม็ดแร่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตามก้อนมันจะมีร่องเห็นไหมครับ มันทำให้เราเห็นว่าการยุบตัวการหดตัวของเขาเนี่ยมันไม่เท่ากัน คืออายุระดับ หกเจ็ดร้อย ปีครับมันต้องได้เห็นอะไรแบบนี้ คือการอธิบายของผมมันก็อาจจะไม่ถูกต้องหรอกครับเพราะว่า มันเก่าอะครับ หกเจ็ดร้อย ปีใครจะมาพูดอะไรได้มากมายขนาดนั้นคือนักวิชาการนักโบราณคดีเขาก็ไม่ได้มาเจาะจงดูอะไรกันตรงนี้ นะครับเขาใช้องค์ประกอบอย่างอื่น เพียงแต่ว่าเราที่สะสมพระหล่อโบราณนะครับ เราดูวันนี้เราสามารถดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ เราดูเรื่องของธรรมชาติที่ผิวผ่านกล้องกำลังขยายสูงพระที่ล้างผิวมานะครับ ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผิวก็เริ่มกลับ เราก็จะเริ่มเห็นถึงไข เห็นถึงออกไซด์ที่กลับคืนมาแบบนี้ครับ คือองค์นี้ล้างมาเลยเราเลยไม่ค่อยเห็นสีที่มีหลายๆโทน แต่ว่าเนี่ยครับคราบไขเขาเริ่มกลับ เขาเริ่มคืนสภาพเห็นไหมครับ นี่ฮะเราจะเห็นสีที่มีหลายๆโทนเนี่ยเริ่มเริ่มซึมเริ่มเริ่มกลับคืนมาแล้ว คือองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่เปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยชัดเจน คือบอกอะไรได้มากเลยครับการที่เราเห็นเปอร์เซ็นต์ดีบุกแบบนี้เนี่ยมันคือเนื้อชินในตำนานนะครับเนื้อชินเงินที่เราพูดถึงกันเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ว่ากันไปแหละครับแต่วันนี้การพิสูจน์มันชัดเจนแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นอยากบอกนักสะสมว่าครับว่าวันนี้ท่านต้องมีข้อมูลหลายๆด้านหลายๆมิติ จะมาอ้างอิงแต่ตำราที่เคยมีกันเก่าก่อนเนี่ยบางทีมันก็ไม่พอแล้วครับ เพราะยุคนั้นเนี่ยการพิสูจน์มันไม่สามารถทำได้แบบนี้ วันนี้ทำได้แล้วครับท่านจะหนีหายทำไมครับ นี่ฮะดูผิวโอ้สวยงามจริงๆ เราเห็นทั้งเม็ดแร่เราเห็นทั้งการผุกร่อนเห็นไหมครับ สวยงามชัดเจนเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่ครับด้านหลังลายผ้าเนี่ยพอขยายมาเราเห็นการผุกร่อนเห็นไหมครับ โอ้สวยงามชัดเจน คือถ้าองค์นี้ไม่ได้ล้างมาเนี่ยโอ้โหน่าจะบอกไม่ถูกเลยครับองค์นี้ แต่ก็ดีครับชัดเจนแบบนี้ก็วันนี้เราไม่ต้องสนมากมายแล้วครับเพราะว่าการพิสูจน์เนื้อแล้วเห็นแบบนี้เนี่ยองค์ประกอบความเก่าเนี่ยบางทีอาจจะแทบจะมองข้ามไปเลยครับ เพราะว่าผลสแกนเนื้อโลหะนี่มันตัดเรื่องของพระย้อนยุคไปได้อยู่แล้วครับ เนี่ยฮะเห็นเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิวเห็นไหมครับ โอ้สวยงาม คือองค์ประกอบความเก่ามันครบอยู่แล้วครับ นี่ฮะเม็ดแร่ที่ฝัง คือเราสแกนแบบนี้มันชัดเจนมันสบายใจ นี่ฮะเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ตามผิวเนี่ย มันมีทั่วองค์แหละครับมันหาได้ไม่ยาก เห็นไหมครับสวยงามเดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ องค์นี้เนี่ยสแกนมามีดีบุก แปดสิบสามจุดเก้าหนึ่ง มีทองแดง หนึ่งจุดแปดเจ็ดแปด มีตะกั่ว สิบสามจุดสี่สาม มีโครเมียม ศูนย์จุดหนึ่งสามหก มีพลวง ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ด มีเหล็ก ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง มีอิริเดียม ศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่ง อย่างอื่นนะครับมีพาลาเดียมมีนิกเกิล มีสังกะสี มีวุลแฟรมมีแคดเมียม คือผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยครับ มันบอกเลยว่าแบบนี้คือพระเนื้อชินเงิน ที่ผมบอกว่าเนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ดีบุกสูงแบบนี้แล้วสแกนยังพบโลหะมีค่าหายากมีอิริเดียม ศูนย์จุดสอง เนี่ย โอ้สบายใจครับ วันนี้ถ้าท่านจะสะสมถ้าท่านจะบูชา พระที่มีเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้มันชัดเจน คือการพิสูจน์ ชัดเจนแบบนี้ท่านแทบไม่ต้องถามใครแล้วครับในมุมของผมผมมองว่าถ้าเราเห็นชัดเจนแบบนี้มันจบในตัวเองอยู่แล้วครับ คือไปถามคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มีข้อมูลให้ท่านแบบนี้ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการพิสูจน์เรามีข้อมูลเราทำได้หลายๆมิติ เราดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงเราดูการผุกร่อนเราดูความเหี่ยวย่นเราดูเม็ดแร่ที่มากับ กรรมวิธีการหล่อขั้นตอนการหล่อ แล้วเรายังมาดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะส่วนผสมโลหะอีก โอ้โหมันชัดเจนแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น ลองไปเปรียบเทียบกับพระย้อนยุคดูครับมันไม่ได้เห็นมันไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ยินดีกับสมาชิกท่านนี้จริงๆเลยครับ ท่านมีพระที่ทรงคุณค่าเป็นพระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับแบบนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระยอดขุนพลได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ